สวัสดีครับ ผมแบงค์ Uncle Bank นะครับ วิดีโอในวันนี้ผมมาทำ full review กับรองพื้น Tom Ford Architecture Radiance ขวดนี้ครับ
Uncle Bank ขา
ก่อนที่เราจะเริ่มกันนะครับสำหรับใครที่ชอบแต่งหน้าสไตล์ธรรมชาติ แล้วชอบดูรีวิวชัดๆแบบ 4K เนี่ยอย่าลืมกด subscribe ช่อง Uncle Bank ของผมด้วยนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดคุณไม่อยากจะพลาดวิดีโอใหม่ๆเนี่ยอย่าลืมกดกระดิ่งนะครับ เวลาที่ผมมีคลิปใหม่คุณจะได้รับการแจ้งเตือนครับ Basic Information นะครับผมมีสภาพผิวผสมนะ ปัญหาผิวตอนนี้เนี่ยก็จะมีพวกรูขุมขนบริเวณตรงจมูกนะครับแล้วก็หน้าแก้มนิดหน่อยแล้วก็มีพวกรอยสิวรอยดำนะสีผิวของผมเป็นโทน neutral นะครับโอเค รองพื้นที่ผมจะมารีวิวในวันนี้นะครับก็เป็นรองพื้นตัวใหม่ของ Tom Ford ที่ชื่อเต็มๆของเขาก็คือ Tom Ford Architecture Radiance Hydrating Foundation นะ ตัวนี้มีค่ากันแดดด้วยนะครับ อยู่ที่ SPF 50บวก PA 4บวกครับ ปริมาณอยู่ที่ 30 ml ขวดนี้นะครับ ราคาเต็มๆอยู่ที่ 3,850 บาท packaging ของเขานะครับ ก็จะเป็น packaging ที่มีความคล้ายๆกับตัวรุ่นเก่าเลย คือเป็นขวดแก้วที่มีความเรียบหรูหรานะครับ มีความ Luxury ตามแบบสไตล์ของ Tom Ford Beauty นะ สารภาพว่าส่วนหนึ่งที่อยากได้นะก็เพราะว่าขวดสวยนะครับ ฝาของเขานะครับ เป็นแม่เหล็ก ถึงแม้ว่าเขาจะเป็นฝาแม่เหล็กยังไงเนี่ย ก็ยังไม่ค่อยแนะนำให้เวลาหยิบขึ้นมาหยิบด้วยฝานะ เพราะมันมีโอกาสที่ยังจะหลุดได้อยู่นะครับ ก็หยิบจากตรงนี้จะ safe ที่สุดครับ เฉดสีที่ผมเลือกมาในรุ่นนี้คือเบอร์ 4.5 ที่ชื่อว่า Buff นะครับ texture ของรองพื้นตัวนี้นะฮะ ก็จะเหลวแต่ก็ไม่ได้เหลวเวอร์ เป็นรองพื้นที่มีความเป็น typical liquid foundation นะฮะ ซึ่งตัวนี้เนี่ยเขาจะมีกลิ่นด้วยนะ กลิ่นของเขาเนี่ยมีความเป็น floral อ่ะ เป็น floral ที่มีความขรึมๆนิดนึงอ่ะ เป็น floral แบบทุ้มๆ get ภาพไหมคล้ายๆกลิ่นดอกลิลลี่นะครับ ส่วนตัวผมรู้สึกว่าผมชอบกลิ่นที่มีความเป็น signature ของตัว Shade and Illuminate ในรุ่นเก่ามากกว่านะครับ ถ้าใครที่เคยใช้นะ การปกปิดตัวนี้ให้อยู่ที่ medium coverage นะครับ แล้วก็สามารถ build ได้นะ วิธีการลงรองพื้นตัวนี้เนี่ยก็จะคล้ายๆกับรองพื้นทั่วๆไปเลยก็คือ จะลงด้วยแปรงด้วยนิ้วหรือว่า spatula แล้วค่อยตบด้วยฟองน้ำก็ได้นะครับ เดี๋ยวระหว่างที่ผมลงบนผิวให้ดูนะครับ เรามาฟังคำเคลมของเขากัน Tom Ford Architecture Radiance Hydrating Foundation เป็นรองพื้นที่ให้การปกปิดปานกลางถึงสูง และโอบอุ้มผิวให้ชุ่มชื้นยาวนานตลอดทั้งวันติดทน 24 ชั่วโมง มีส่วนผสมที่ช่วยบำรุงผิว ให้ผิวแลดูเปล่งประกายอย่างเป็นธรรมชาติในทุกองศา เผยผิวที่แลดูสมบูรณ์แบบราวกับอยู่ในภาพยนตร์ เขาเป็นรองพื้นสูตรบางเบาเหมือนเซรั่ม มีส่วนผสมจาก Queen of the Night ดอกไม้ที่บานในตอนกลางคืนที่ช่วยปลอบประโลมผิว มี Niacinamide Hyaluronic Acid ในส่วนของการบำรุงผิวจะช่วยให้โทนสีผิวดูดีขึ้นใน 1 สัปดาห์ ผิวแลดูเนียนขึ้นใน 1 เดือน สูตรนี้กันน้ำกันเหงื่อแล้วก็ความชื้นครับ โอเค พอลงเสร็จทั้งหน้าเราก็จะได้ finish แบบนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาดู before กับ after กัน คือลงแล้วผิวสวยเล่นแสงสีผิวสม่ำเสมอกันมากขึ้นครับ เดี๋ยวระหว่างที่ผมไปแต่งหน้าส่วนที่เหลือนะครับ เรามาดู Wear Test ของรองพื้นตัวนี้กัน วันนี้เป็น Wear Test กับรองพื้น Tom Ford นะครับ ตอนนี้ผ่านมาแล้วประมาณ 4 ชั่วโมงครึ่งสภาพผิวเป็นแบบนี้นะ จะเห็นว่าความ glow มีขึ้นมาเล็กน้อยนะฮะ จะบอกว่าความรู้สึกบนผิวตอนนี้เนี่ยปกติดีมาก ไม่ได้รู้สึกไม่สบายผิวอะไร วันนี้มีความค่อนข้างอบอ้าวแล้วก็ร้อนนะครับ เห็นว่ามันเหงื่อไหลขึ้นมานะ จากที่ผมไปส่องกระจกมาตะกี้เนี่ยผิวยังไม่มีปัญหาตรงไหนนะครับ ไม่มีการตกร่องหรือไม่มีการบ้วนรองพื้นออกมานะ ต้องบอกเลยว่าในกล้องเนี่ยดูเหมือนกับว่าจะหน้ามันนะครับ แต่ตอนที่ผมส่องกระจกเนี่ยมันไม่ได้ดูวาวฉ่ำเปียกแบบในกล้องนี้นะฮะ มันจะดูผ่องๆ ดูเป็นธรรมชาติดีนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันอีกทีนึงนะครับว่าระหว่างวันจะเป็นยังไงวันนี้น่าจะร้อนเช็คอินนะครับ ตอนนี้ผ่านมาแล้วประมาณ 10 ชั่วโมงนะครับ ผิวเป็นแบบนี้นะ มีความ glow ขึ้นมากกว่าตอนกลางวันที่ผมเช็คอินไปก่อนหน้านี้เนี่ยนิดนึงนะ แต่ว่าจากที่ดูในกระจกอ่ะมันไม่ได้มีความมันเยิ้มหรือว่าไม่ได้มีความ glow ขึ้นมาเยอะเลยนะครับวันนี้ด้วยความที่อากาศมันร้อนกว่าปกตินิดนึงเมื่อกี้นี้ฝนตกด้วยนะครับแล้วก็ผมทำงานแล้วก็มีเหงื่อออกนะ มีการเกาหน้าเล็กน้อยนะครับบางจุดมันก็เลยจะมีการแยกแต่ผมก็มีการเกลี่ยๆไปแล้วนิดนึงนะครับอันนี้ก็คือไม่เกี่ยวกับตัวรองพื้นนะเพราะว่าเราทาอะไรมาแล้วเราไปแกะเกามันยังไงมันก็ต้องมีการขยับใช่ไหมครับจากที่ผมส่องมาตะกี้เนี่ยมันจะมีบางส่วนตรงบริเวณคางนี้นะครับแล้วก็บริเวณตรงข้างจมูกอันนี้นะครับที่จะมีการลอยขึ้นมานิดนึงนะแต่ว่ามองไกลๆไม่น่าเกลียดครับคือถ้าเกิดสมมติว่าเรายืนคุยกับเพื่อนอยู่ในระยะที่แบบว่าคืบหนึ่งอ่ะมันก็ไม่ได้รู้สึกว่าน่าเกลียดอะไรนะแต่ถ้าเกิดว่าเข้ามามองใกล้ๆดูตัวเองในกระจกเนี่ยก็จะเห็นว่ามีการ ขยับนิดหน่อยนิดเดียวจริงๆนะครับไม่ได้น่าเกลียดนะเอาดีๆสำหรับ10ชั่วโมงแล้วผิวอยู่ในสภาพนี้เนี่ยผมว่าถือว่าทำได้ดีเลยนะเดี๋ยวผมขอลองใช้ต่ออีกระยะหนึ่งนะครับแล้วเดี๋ยวช่วงต่อไปจะเป็นความรู้สึกหลังการใช้ครับ กลับมาแล้วนะครับช่วงต่อไปจะเป็นความรู้สึกหลังการใช้รองพื้นตัวนี้ของ Tom Ford นะครับผมรู้สึกว่าเขาทำเนื้อสัมผัสออกมาได้ดีนะมีความเป็นเซรั่มนิดนึงนะฮะซึ่งส่วนตัวเนี่ยผมเป็นคนที่ชอบรองพื้นเนื้อลักษณะแบบนี้อยู่แล้วนะแล้วจากที่ผมเคยลองใช้ตัวสูตรเก่าตัว Shade and Illuminate ของเขาเนี่ยมันก็จะคล้ายๆกันแต่ว่าข้อแตกต่างที่เห็นได้ชัดและก็คือในเรื่องของการเกลี่ยผมต้องบอกว่าผมมาเคยได้ตัว tester รุ่นเก่ามานะครับแล้วก็ลองใช้ไปมันเกลี่ยยากมากยากแบบว่ายิ่งเกลี่ยยิ่งต้องใช้แรงถูไปเยอะๆไม่แน่ใจว่าเกิดอะไรขึ้นกับตัว tester อันนั้นหรือเปล่านะครับยิ่งเกลี่ยยิ่งไม่เกาะผิวยิ่งเกลี่ยยิ่งขยับไปอย่างเงี้ยมันเป็นอะไรที่แปลกมากเลยผมก็เลยไม่ได้ไปซื้อไซส์จริงมานะครับทีนี้เนี่ยพอมาเป็นรุ่นนี้แล้วเนี่ยปัญหาอันนั้นไม่มีเลยนะครับอันนี้ก็จะ perform เหมือนกับรองพื้นที่เป็นรองพื้นที่ดีที่ควรจะเป็นนะครับก็รู้สึกว่าตัวนี้ทำได้ดีกว่าสูตรเก่าในเรื่องของการเกลี่ยในเรื่องของการ blend นะข้อดีอีกอย่างหนึ่งที่รู้สึกก็คือว่าพอเป็นสูตรใหม่แล้วเนี่ยเขาปรับราคาให้มันเข้าถึงได้ง่ายมากขึ้นด้วยโอเคถึงแม้ว่ามัน 3,850 บาท มันก็ยังสูงมาก แต่ว่าถ้าเกิดเทียบกับรุ่นเก่าที่มันแพงยิ่งกว่านั้นไปอีกเนี่ย ผมว่าอันนี้มันก็เลยแบบ ยังรับได้อยู่นะครับ ส่วนตัวจากที่ผมใช้มานะครับ ตัวนี้เนี่ยระหว่างวันใช้ไปแล้วเนี่ย ถึงแม้ว่าเขาจะชื่อว่า Radiant Hydrating Foundation นะ แต่ว่าระหว่างวันเนี่ยไม่ได้ทำให้ผิวรู้สึกว่ามันมากขึ้น หรือว่าเป็นสังขยาหรือว่าเยิ้มตรงไหนเลยนะ ถึงแม้ว่าวันไหนที่ผมไปอยู่ในอากาศร้อนตัวนี้เนี่ยก็ยังรอดอยู่นะครับ ส่วนในเรื่องของความติดทนตัวนี้ก็ติดทนดีเหมือนกันนะ มีวันที่ผมมาไปออกกำลังกายไป weight training นะครับ ร้อนอยู่เหงื่อออกอยู่นะ แต่เวลาเหงื่อออกเนี่ยมันไม่ได้เป็นเส้นรองพื้นขาวๆลงมานะครับ แล้วก็มีการขยับเขยื้อนเล็กน้อยแต่ว่าต้องเข้าใจว่าเวลาผมออกกำลังกาย คือมันมีความร้อนจากอุณหภูมิผิว หรือว่าไป body step ที่มีการ cardio หนักๆเนี่ย มันก็ต้องมีคราบเล็กๆน้อยๆตรงบริเวณจมูก หรือตรงบริเวณไหนที่ผมมาไปจับมันนะฮะ แต่โดยรวมผิวมันยังดูแบบไม่ได้แตกเป็นเม็ดเป็นคราบตกร่องน่าเกลียด หรือว่าบ้วนรองพื้นออกมาจากผิวอย่างนั้นนะ ตัวนี้ไม่เป็นแบบนั้นนะครับ เพราะฉะนั้นถือว่าโอเคนะ แล้วก็เฉดสีไม่มีการ drop นะครับ ทาไปยังไงแล้วก็เป็นแบบนั้นเลยนะ ในเรื่องของเฉดสี BA คุณออมมี่สาขาพารากอนก็ช่วยเลือกสีให้ผมได้โอเคนะครับสำหรับตัวนี้นะ ส่วนความรู้สึกบนผิวก็รู้สึกสบายๆ ไม่ได้รู้สึกว่าหนักผิวหรือเป็นหน้ากากอะไรนะ ถือว่า feeling โอเคครับตัวนี้ โดยรวมผมว่าก็เป็นรองพื้นที่ผมชอบขวดหนึ่งเลยของ Tom Ford นะครับ แล้วก็จะบอกว่าส่วนตัวจากที่ผมใช้มานะครับ วิธีที่ผมชอบลงที่สุดแล้วรู้สึกว่าได้ผิวโอเคกับผมเนี่ยคือใช้ spatula นะครับกับฟองน้ำแห้งแบบนี้นะครับในการตบ มันจะทำให้ลงงานผิวได้เร็ว แล้วก็สวยแล้วก็แนบเนียนไปกับผิวเป็นธรรมชาติมากขึ้นด้วยนะ แต่ว่าคลิปนี้เนี่ยผมทำแปรงให้ดูเพราะว่าหลายๆคนอาจจะชอบใช้แปรงไง ก็จะได้ finish ประมาณนี้นะครับ ก็จะหนากว่ากันนิดนึงนะ สิ่งที่ผมไม่ค่อยชอบในรองพื้นรุ่นนี้ก็จะมีแค่อย่างเดียวเลยก็คือเรื่องของกลิ่น ต้องบอกว่าส่วนตัวผมไม่ได้ค่อยชอบกลิ่นดอกไม้แนวนี้นะฮะ แต่ว่าไม่ได้เป็นปัญหาแรงมากเพราะว่ากลิ่นของเขาเนี่ยไม่ได้แบบ overpowering หรือว่าโอ้โหหอมแรงมากจนดมแล้วปวดหัวนะครับ โดยรวมก็จะความรู้สึกประมาณนี้นะ ถามว่าแนะนำไหมผมก็แนะนำนะ แต่อาจจะไม่ได้เหมาะกับทุกคนด้วยความที่เขามีราคาที่ค่อนข้างสูงนะครับ แต่โดยรวม performance ของเขาเนี่ยทำออกมาได้ดีไม่ผิดหวังครับ แล้วก็รู้สึกคิดถูกที่ไปซื้อมาใช้นะ ผมก็หวังว่าคลิปนี้เนี่ยจะมีประโยชน์สำหรับใครที่กำลังสนใจรองพื้นรุ่นนี้ของ Tom Ford อยู่นะครับ ถ้าคุณชอบใช้ Shade and Illuminate เนี่ย ผมว่าตัวนี้คุณอาจจะยิ่งชอบก็ได้ เพราะว่าส่วนตัวผมรู้สึกว่ามัน perform ได้ดีกว่า ส่วนใครที่ไม่มั่นใจเรื่องสีนะครับ ก็ไป test ที่เคาน์เตอร์ได้ แต่ถ้าเกิดว่าใครที่มีสีผิวประมาณผมดูรีวิวผมมาบ่อยๆเนี่ยใช้เบอร์ 4.5 สี buff ได้เลยครับ ถ้าเกิดว่าใครไม่สะดวกไปที่เคาน์เตอร์นะครับ เดี๋ยวผมแปะลิงก์เอาไว้ข้างล่างให้เผื่อใครอยากจะช็อปออนไลน์นะ รีวิวนี้ก็จะมีประมาณนี้นะครับ ถ้าใครมีข้อสงสัยตรงไหนก็พิมพ์คอมเมนต์ลงมาข้างล่างได้นะ ผมอ่านทุกคอมเมนต์เลยครับ จะตามผมเพิ่มได้ที่เพจ Uncle Bank หรือที่ Instagram ก็ได้นะ โดยเฉพาะใน Instagram Hi Uncle Bank เนี่ยผมจะ active ในนั้นนะครับ มาพูดคุย say hello กันได้นะ เรามาดูกันว่าวิดีโอหน้าผมจะพูดถึงเรื่องอะไร วันนี้ผมขอตัวกันครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย